สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกคน ผมเบียร์จากร้านรถมือสอง PD car เซ็นเตอร์นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถแสนกว่าบาทนะครับผ่อนสบายๆนะครับ สองพัน ปลายๆถึง สามพัน ต้นๆนะครับผม วันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันหนึ่งนะครับที่อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยนะครับผม ก็ยังไงลองลองรับชมดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาชมที่ห้องเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ห้องเครื่องรถยนต์นะครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็นรถ รถเป็นรถสามสูบนะครับ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูสภาพก่อนนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ คันหน้าเป็นคันหน้าเดิมเลยครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับผม รถคันนี้ติดเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าลองชมดูนะครับ อันนี้ห้องเครื่องเดินปกตินะครับผมใช้ได้เลย อ่ะโอเคนะครับ ซุ้มซุ้มก็ภายในซุ้มก็ซุ้มเดิมเลยครับ รถไม่มีการชนมานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในต่อนะครับ โอเคครับ อันนี้ ห้องโดยสารนะครับผม ก็ภายในมีความสะอาดนะครับ พวงมาลัย นี่ครับ ลูกค้าลองสังเกตดูพวงมาลัยนะครับ ก็ สภาพดีนะครับผมไม่มีการ ชำรุดหรือว่า ผ่านการใช้งานมาหนักๆนะครับ เพราะคันนี้วิ่งน้อยมากแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ อันนี้นะครับลูกค้าก็มีจอมาให้นะครับ ตัวนี้มี Airbag นะครับผม เป็นสเปคพื้นฐานของรถเลยนะครับ Eco Car กระจกไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสีดำสะอาดครับ ผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีนะครับ โอเคครับผมลองรับชมดู เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับ โอเคครับเบาะหลังสะอาดไหมครับผม ก็ ใช้ได้นะครับคันนี้ ยังเบาะยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ด้านหลังต่อนะครับ อันนี้เป็นประตูหลังนะครับผมเปิดด้านหลัง ก็มี สภาพยังดีอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวดูต่อเลย โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาลูกค้าไปดู รอบๆรถนะครับก็ภายนอกรอบๆรถว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูความสวยงาม ครับนี่แหละครับเป็นไงบ้างครับ สภาพสวยไหม ก็จริงๆตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่ว่า มีการใส่ตกแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมคันนี้ในราคาแสนกว่าบาทผมถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ว่าความสวยของรถ Mitsubishi Mirage จี แอล ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สอง หรือเบอร์ office ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า สอง ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะครับ สามารถเข้ามาปรึกษากับเราได้เลยที่ร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์เงินผ่อนสำหรับอาชีพอาชีพไหนต้องดาวน์เท่าไหร่ หรือว่า เครดิตเป็นยังไงมาปรึกษายอดผ่อนยอดดาวน์กันได้นะครับ เรายินดีให้บริการปรึกษาทุกท่านเลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมเบียร์นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกับคลิปใหม่รถรีวิวรถทุกคันในร้านเลยครับแล้วเรากำลังพยายามทยอยทำออกมาให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ